สุดท้ายนะฮะทองคำนั้นก็ลงมาถึง 60 เหรียญต่อทรอยออนซ์จากเมื่อคืนนี้ฮะ 2427 ได้ลงมาเมื่อเช้านะฮะถึงเหรียญ 2,367 เหรียญต่อทรอยออนซ์ทองคำนั้นจะกลับกลายเป็นขาลงแล้วใช่ไหมหรือว่าทองคำจะลงแบบปรับฐานชั่วคราวคลิปนี้ผมมีคำตอบชุดใหญ่ไฟกระพริบกระพริบครับ ครับสวัสดีเจอเทียบกรประจำวันพฤหัสนะฮะที่ 25 เดือน 7 นะฮะเราไม่ได้เจอกันมานานนะห่างหายหน้าตาไปเลยนะฮะเพราะว่าออฟฟิศใหม่นะฮะทางสาขาทางภาคใต้นะฮะเพิ่งจะเสร็จนะครับและวันนี้ฮะเรามากันแบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะพร้อมกับการลงของทองคำคืนเดียวถึง 60 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะไปตามคาดการณ์ของทางทีมเราเลยนะครับว่าทองคำนั้น จะลงมาทางทีมเราได้ดักขายเรียบร้อยแล้วที่เรท 1,401 เหรียญต่อทรอยออนซ์ 2427 ทางทีมเราดักขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและทำกำไรได้ถึง 60 เหรียญต่อทรอยออนซ์เลยนะทางทีมเรายังไม่ปิดการเปิดขายนะฮะอยากรู้ว่าทางทีมเราจะปิดแนวกำไรบริเวณไหนต้องมาชมกันเลยครับ และนี่ฮะตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์นะฮะกราฟทองคำรายสัปดาห์ภาพแรกเนี่ยค่อนข้างสวยงามพระรามเก้าเลยครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทองคำรายสัปดาห์นะฮะตามภาพนี้นะฮะทองคำนั้นได้ขึ้นไปชนนะฮะเมื่อสัปดาห์ผ่านมานะฮะทองคำได้ขึ้นไปชนถึงแนว ต้านสำคัญของคุณทองคำนะฮะ อยู่ที่บริเวณนะฮะ ได้ขึ้นไปถึงนะ2480นะฮะ สัปดาห์ผ่านมานั้นนะฮะและก็ได้มีแรงเทขายกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าจะปิดเป็นแท่ง ไส้แดงๆขนาดนี้นั้นดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสวยงามเลยนะฮะและสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันครับเปิดตลาดมานะวันจันทร์อังคารนะเป็นไปตามคาดการณ์ของทีมเราเลยฮะเมื่อวานฮะวันพุธนะฮะกลางสัปดาห์เนี่ยส่วนใหญ่ตลาดอเมริกาเนี่ยจะเล่นกันวันพุธแล้วเดี๋ยวนี้นะฮะเริ่มตั้งแต่วันพุธนะฮะจันทร์อังคารเนี่ยแค่หลอกๆนะฮะแต่เริ่มเล่นจริงเนี่ยวันพุธนะฮะวันพุธนั้นเมื่อคืนนะฮะได้ขึ้นไปถึง 2427 ถึง 2430 ไปตามคาดการณ์ของทางทีมเราเลยนะฮะและทางเราได้เปิดฝั่งขาย 2427 เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วนะฮะทองคำนั้นได้ลงมาถึงบริเวณ 2,367 เหรียญต่อทรอยออนซ์และตอนนี้ได้ rebound ไป 2374 แล้วนะฮะมองว่าทองคำในรายสัปดาห์นั้น เห็นไหมครับว่าทางทีมเราเนี่ยทำเส้นสีเหลืองขึ้นมานะฮะมองว่าสัปดาห์นี้เนี่ยยังไงครับก็ไม่ปิดเกินเส้นสีเหลืองครับถ้าเกิดสัปดาห์นี้ปิดเป็นแท่งแดงนะฮะทองคำก็จะลงต่อแบบยาวๆครับ ทางทีมเรานะฮะทำเส้นสีขาวเสียองศาแนวนี้นะฮะบ่งบอกว่าบริเวณ 2,355 เหรียญถึง 2,360 เหรียญต่อทรอยออนซ์คาดว่าแท่งเทียนในสัปดาห์นั้นอาจจะมาปิดแถวบริเวณ 2,355 เหรียญถึง 2,360 เหรียญบริเวณเส้นสีขาวพอดีเป๊ะแนวนี้นะฮะคาดการณ์ว่าทองคำสัปดาห์นั้นน่าที่จะ ลงมาปิดแนวเส้นสีขาวแนวนี้ด้วยนะฮะและสัปดาห์หน้านั้นอาจจะมีแรง rebound ได้บ้างนะฮะคาดการณ์อย่างนั้นนะฮะทางทีมเรานะจะทำกำไรในการปิดฝั่งขายเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นอยู่ที่ range 2,355 เหรียญถึง 2,360 เหรียญต่อทรอยออนซ์เป็นการทำกำไรเป้าแรกของทางทีมเราเลยครับ และเมื่อเราดูวิธีต่างๆนะฮะไม่ว่าเป็น MACD นะฮะ MACD นั้นเส้น signal line นะฮะอย่างที่กล่าวเรียนทุกๆ ครั้งหรือการสอนทุกครั้งว่าเมื่อไหร่ก็ตามสัญญาเนี่ย crack ออกจาก histogram เนี่ยทองคำก็จะอยู่ในช่วงของการปรับฐานนั่นเองฮะส่วน RSI นั้นชัดเจนมากเลยฮะเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยมี high high ที่สูงกว่า แต่ว่า RSI นั้น ได้ต่ำลงมาเรื่อยๆนะฮะกราฟแบบนี้บ่งบอกว่าทองคำนั้นจะสามารถกลับกลายเป็นขาปรับฐานหรือขาลงได้นั่นครับ ครับตอนนี้ครับเราดูกราฟทองคำในกราฟประจำสัปดาห์ภาพที่2เนี่ยภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยฮะทางทีมเรานะฮะทำลิ่มไว้2ลิ่มด้วยกันฮะจากที่ผ่านมานั้นลิ่มแรกวงกลมสีชมพูนั้นบ่งบอกว่าทองคำเนี่ยเมื่อหลุดลิ่มเส้นสีแดงนะฮะทองคำก็จะปรับฐานครับ และสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันครับเห็นไหมครับว่าบริเวณเส้นสีแดงนั้นตามวงกลมสีฟ้าแนวนี้เนี่ยทองคำเนี่ยเริ่มที่จะหลุดลิ่มสีแดงแล้วนะฮะหลุดเส้นแดงมาแล้วนะฮะ เป้าในการปรับฐานใกล้ๆของคุณทองคำนะฮะก็จะอยู่ที่ range 2,306 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้ฮะ2326 แนวนี้เนี่ย เป็นแนวปรับฐานสูงสุดในรายสัปดาห์นี้นะฮะ2326 เส้นขาว ดูว่าสัปดาห์นี้ทองคำจะลงมาถึง 2326 หรือเปล่านะฮะแต่ทางทีมเรานะฮะจะทำกำไรเป้าแรกอยู่ที่ range 2,355 เหรียญถึง 2,360 เหรียญต่อทรอยออนซ์ก่อนเป้าแรกนะฮะและเป้า2นั้นจะเก็บไว้นะฮะจะทำไรที่ range 2,300 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เลยฮะขอฟันธงครับ ตอนนี้ครับเราดูกับผมนะครับราย day ภาพแรกนะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามเช่นเดียวกันครับเห็นไหมครับเมื่อวานนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะลงในเพจนะครับว่าทองคำนั้นจะ rebound ได้ถึง 2427 จะเป็นการดักขายเป้าแรกของทางทีมเรานะฮะและก็ได้เมื่อขึ้นไปชนนะฮะ2427 นะฮะก็ลงพอดีเป๊ะเลยนะฮะเรนเส้นสีเขียวเส้นนี้เห็นไหมครับว่าทองคำนั้นได้ขึ้นไปชน high เก่าของทองคำนะฮะที่เป็นแนวต้านสำคัญถึง 3 ครั้งด้วยกันนะฮะตามวงกลม แนวนี้เลยฮะสีฟ้าเห็นไหมครับว่าแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านเก่าของทองคำนะ2427และทองคำนั้นก็ชนไปตามคาดการณ์และไม่ผ่านนะฮะวันนี้นั้นได้ลงมาแล้วนะมองว่าเป้าราย day นั้นใกล้ๆนะฮะก็จะอยู่ที่ range 2,337 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะฮะ2337นะฮะถึงบริเวณ 2,320 กว่าเหรียญนะฮะ2337 ถึง 232 กว่านะฮะแนวนี้เนี่ยทำกำไรเป้าที่2กันได้เลยนะฮะเพราะมองว่าทองคำนะฮะสามารถที่จะลงต่อได้เพราะว่า MACD ส่งสัญญาณนะฮะว่า signal line นั้นได้ crack ออกจากสแกมแล้วนะค่อนข้างดีเยอะเลยฮะผมบอกว่าทองคำนั้นน่าที่จะลงมาปิดฐานได้ไม่ยากถึง range 2,337 เหรียญต่อทรอยออนซ์ range เส้นสีเหลืองแนวนี้เลยฮะฟันธงครับ ครับเราอยู่กับทองคำนะครับราย day ภาพที่2นะฮะบ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำในราย day นั้นดูเหมือนว่ากำลังหลุดแล้วครับหลุดบริเวณเส้นสีเหลืองด้านล่าง channel เส้นสีเหลือง2เส้นแนวนี้นะฮะเห็นไหมครับว่าทองคำในราย day นั้นภาพที่2ได้หลุด channel เส้นสีเหลืองด้านล่างทั้ง2เส้นแล้วนะฮะบ่งบอกว่าทองคำนะฮะจะกลับกลายเป็นขาฐานที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วนะฮะเพราะว่าหลายวันที่ผ่านมานะฮะไม่เคยหลุด channel เส้นสีเหลืองทั้ง2เส้นนี้เลยนะฮะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับตั้งแต่วันที่21เดือน6นะฮะไม่เคยหลุดเลยนะฮะ channel เส้นสีเหลือง2เส้นนี้แต่วันนี้มาทองคำได้หลุด channel กลับกลายเป็นขาลงหรือขาปรับฐานอย่างชัดเจนแล้วนะฮะบ่งบอกว่าทองคำนะฮะเมื่อเราตีเส้นสีแดงครับคู่ขนานขึ้นไปนะฮะก็จะเห็นว่าทองคำนั้นได้หลุดเส้นสีแดงแล้วเช่นเดียวกันกรอบในการลงนะฮะเป้าแรกนะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ 2,337 เหรียญ38 เหรียญ 2337 เหรียญต่อทรอยออนและเป้าสุดท้ายนะฮะในการลงนั้นสามารถลงได้ถึงบริเวณ 2,307 เหรียญ 2,309 เหรียญต่อทรอยออนแนวเส้นสีแดงด้านล่างแนวนี้เลยนะฮะบ่งบอกว่าแนวนี้เนี่ยเป็นแนวสำคัญนะครับ และเมื่อเรา วงดูเห็นไหมฮะว่าเส้นสีวงกลมสีฟ้าเนี่ยเป็นแนวต้านนะฮะและได้หลุดแล้วเดี๋ยวขอเป็นสีเขียวนะฮะด้านล่างเห็นไหมฮะได้หลุดลงมาแล้วนะฮะเห็นไหมครับตอนนี้ทองคำได้หลุดลงมาแล้วนะฮะเส้นสีเหลือง2เส้นนะฮะมองว่านะทองคำนั้นอยากที่จะลงไปทดสอบแถวเรนจ์ 2,300 เหรียญต่อทรอยออนและบริเวณนะครับ 2,306 เหรียญ7เหรียญต่อทรอยออนแนวเส้นสีแดงด้านล่างได้เลยนะฮะ2307 08 09 แนวนี้เนี่ยทองคำอยากจะลงมาทดสอบเป็นอย่างยิ่งเลยครับขอฟันธงครับ เราอยู่กับทองคำนะครับใน4ชั่วโมงเนี่ยทางทีมเรานะฮะทำลิ่มให้ทุกท่านดูเลยฮะว่าเวลาทองคำหลุดลิ่มแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยก็จะลงแบบแรงๆนะฮะขอย้ำเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าบริเวณเส้นสีแดงแนวนี้นะฮะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะทองคำได้หลุดแนวรับเข้ามานะตรงสีเขียวฮะทองคำก็หลุดลงมาแบบยาวๆเลยนะฮะและนี่เช่นเดียวกันครับเห็นครับเมื่อวานนี้นะทองคำนั้นได้ขึ้นไปชน ลิ่มสีขาวและสีแดงแนวนี้นะฮะเห็นไหมครับว่าอยู่ที่เรท1,427เหรียญต่อทรอยออนเส้นสีเหลืองฮะ2427เมื่อชนแล้วนะฮะหลุดเส้นสีเขียวนะฮะเห็นไหมครับ หลุดแล้วหลุดยาวๆเลยนะฮะหลุดเส้นสีแดงและเส้นสีเขียวซึ่งเป็นแนวรับแนวนอนนะฮะได้ลงมายาวๆเลยนะฮะทางทีมเราดักขายเรียบร้อยและบอกสมาชิกพิเศษนะฮะว่าขาย2427ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกพิเศษด้วยนะฮะที่ทำกำไรได้ถึง60เหรียญภายใน1วันนะครับนี่เลยฮะและตอนนี้ฮะติดเส้นสีขาวอยู่นะฮะเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งฮะอยู่ที่บริเวณ 2,370 เหรียญต่อทรอยออนนะฮะดูเหมือนว่าเส้นแนวนี้เนี่ยจะเป็นแนว รับสำคัญของคุณทองคำนะฮะถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะหลุด 2370 เนี่ยเป้าที่เราจะทำเป้าแรกนะฮะจะอยู่ที่เรน 2,355 เหรียญต่อทรอยออน 2355 แนวนี้ทางทีมเราจะทำกำไรเป้าแรกนะฮะจากกำไรเนี่ยประมาณ70เหรียญเลยนะฮะขอย้ำนะฮะ นี่คือ การทำกำไรเป้าถัดไปของทางทีมเรานะ2355นะฮะตามนี่ฮะลูกศรสีเขียวด้านนี้เลยนะครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟราย4ชั่วโมงภาพที่2นะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามเช่นเดียวกันครับเห็นไหมว่าทองคำนั้นในราย4ชั่วโมงนะฮะได้ขึ้นไปชนแนวต้านสำคัญนะฮะบริเวณเส้นสีแดงด้านบนนะฮะเห็นไหมครับว่าบริเวณเส้นสีแดงด้านบนนั้น ได้ ชนเส้นสีแดงนะฮะเป็นแนวต้านสำคัญตามวงกลมสีเขียวนะครับของทางทีมเรานะฮะที่ทำไว้นะครับเห็นไหมฮะนี่เลยฮะได้ชนไปเมื่อวานนี้ได้ชนที่บริเวณ 2,427 เหรียญต่อทรอยออนและไม่ผ่านนะและได้ลงมาอย่างต่อเนื่องฮะและตอนนี้สำคัญมากๆเลยฮะทองคำนั้นได้หลุดแนวรับบริเวณราย4ชั่วโมงเส้นที่2แล้วนะฮะอยู่ที่บริเวณนะฮะ 2,398 เหรียญต่อทรอยออนเส้นที่2แนวนี้ทองคำได้หลุดลงมาแล้วนะฮะดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นจะไล่แนวรับแล้วนะฮะและทองคำนะฮะ แนวถัดไปใน4ชั่วโมงนั้นก็จะอยู่ที่บริเวณ 2,332 เหรียญต่อทรอยออนได้เลยนะฮะเป้านี้ 2,332 เหรียญ 2,327 เหรียญต่อทรอยออนจะเป็นเป้าการทำกำไรเป้าที่2ของทางทีมเรานะคาดว่าทองคำนั้นสัปดาห์นี้สามารถจะลงถึงได้บริเวณ 2,332 เหรียญถึง 2,320 เหรียญต่อทรอยออนได้เลยฮะแต่อาจจะมีเส้นยาวนะได้ถึงบริเวณ 2,309 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยฮะขอฟันธงฮะแต่เมื่อเรามาดู RSI นะฮะก็บ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำราย4ชั่วโมงนั้นจะดูเหมือนว่าเข้าสู่โหมดของสัญญาณหมีหรือสัญญาณ bearish momentum เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฝั่งซื้อควรระวังมากๆเลยฮะว่าทองคำนั้นรายย่อยราย4โมงนั้นสามารถที่จะลงฐานได้อีกอย่างต่อเนื่องครับขอฟันธงครับแต่ท่านใดนะฮะอยากจะเรียนกราฟิกจากทางทีมเรานะตอนนี้ทางเราพร้อมแล้วนะฮะที่จะเปิดสอนกราฟิกกับให้กับทุกท่านนะฮะถ้าเกิดอยากจะเรียนที่สาขาภาคใต้นะโทรมาเบอร์นี้ฮะ0754199ครับแต่ถ้าเกิดจะเรียนที่กรุงเทพมหานครนะฮะถึงภาษาทรนะครับโทรมาเบอร์นี้ฮะ02 287 177ครับหรือท่านใดนะฮะชอบคลิปนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์กับทีมงานเราด้วยฮะผมโชติบุญเทพกรสวัสดีครับ